ผีแดงขอซื้อตัวรามุสฮอยลุน manchesterunited นะคะ ขอซื้อตัวรามุสฮอยลุนนะคะ confirm แล้วนะ เขายื่นข้อเสนอเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการซื้อตัวของรามุสฮอยลุนนะคะ แต่งานนี้อาจจะยังไม่โดนใจอาตาลันตานะคะ manchesterunited สโมสรยักษ์ใหญ่นะคะ ยื่นข้อเสนอรอบแรกทางวาจานะคะ ด้วยวงเงิน หกสิบ ล้านยูโรนะคะ ก็ประมาณ สองพันสองร้อยแปดสิบ ล้านบาทนะคะอาตาให้อาตาลันตาพิจารณานะคะ กองหน้า ดาวทีมชาติเดนมาร์กนะคะ ตามรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโน่นะคะสำหรับข้อเสนอนี้เขาแยกเป็นเงินการันตีนะคะจำนวน ห้าสิบ ล้านยูโรนะคะ ก็ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านบาทนะคะ บวก add-on นะคะ สิบ ล้านยูโรนะคะ ประมาณ สามร้อยแปดสิบ ล้านบาทนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะอาตาลันตานะคะ ยังคงต้องการระดับ เจ็ดสิบ ล้านยูโรนะคะ ก็ประมาณ สองพันหกร้อยหกสิบ ล้านบาทเป็นอย่างน้อยนะคะ นอกจากนี้โรมาโนเสริมว่าปารีสนะคะ เป็นอีกหนึ่งสโมสรที่อยากได้ตัวลุยนะคะ ยังคงเดินหน้าติดต่อทางเอเย่นของนักเตะนะคะขณะที่แมนยูนะคะตกลงเงื่อนไขส่วนตัวไปแล้วนะคะ เป็นที่เรียบร้อยนะ
ฝากกดไลค์กดติดตามช่องจี้จุดบอลไว้ด้วยนะคะ